StoneSoWavy.
แล้วเราค่อยกลับมาคบกันอีก กลับมาคบกันอีก กลับมาซบกันอีก กลับมาซบกัน เรื่องที่ผ่านไปนานจำเหมือนวันเมื่อวาน เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราค่อยกลับมาพบกันอีก วันที่ผมยังดี ตลอดทุกการกระทำ เจ็บแต่ยังจะจำ
อ่า yeah
Oh baby
ผมทำทุกอย่างเพื่อเป็นสิ่งให้เธอรัก จนลืมไปเลยว่าหัวใจผมมันของเล่น กับเหตุการณ์และเหตุผลที่เมื่อนั้น รู้เลยว่าเธอไม่ต้องการแต่ยังดื้อ ผมก็ยังดื้ออยู่ รักและยังยอมเป็นคนซื่ออยู่ คิดว่ายื้ออยู่ คิดว่าตื้อถูก แต่ว่าเหมือนกับมันห่างกันออกไป ไม่รู้ว่าหากเธอไม่อยู่ ผมยังทำตัวไม่ถูก ต่อจากนี้ผมต้องหันไปกอดใคร ถ้าเหมือนว่าตัวเธอยังอยู่ แต่ว่าใจเธอมันถูกคนอื่นนำเอาไปไหนต่อไหน ผมรักเธอมากผมยอมปล่อยเธอก็ได้เป็นคำพูดออกจากปากที่ผมเอ่ยก่อนหาย การเจรจาครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจากไปถึงไม่ไหวแต่ว่าใจบอกไหว
อ้อของที่เธอเคยให้ไว้ ผมยังวางไว้ตรงที่เดิม เอามาเช็ดแล้วมันก็ยังไม่เก่า เธอบอกไม่มีเธอก็ไม่ต้องเศร้า แล้วเราค่อยกลับมาคบกันอีก กลับมาคบกันอีก กลับมาซบกันอีก กลับมาซบกัน เรื่องที่ผ่านไปนานจำเหมือนวันเมื่อวาน เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราค่อยกลับมาพบกันอีก วันที่ผมยังดี ตลอดทุกการกระทำ เจ็บแต่ยังจะจำ เรื่องต่างๆยังคาใจ ปล่อยอารมณ์มันพาไป ดิ่งลงสุดถึงทางตัน เธอเคยพึ่งถึงทางใจ จิตตกหมดอารมณ์ไม่อยากจะพบผ่านใคร โทรศัพท์ผมวางลง ก็ไม่รู้จะทำไง บางทีผมก็งงกับใจเวลามองกลับไปทำไมใจยังว่างเวงไม่อยากจะระบายกับใคร บางทียืนไม่ไหวแค่จะลุกก็ยังเซ รู้ว่ากำหนดชะตาเอง ให้มันเป็นกฎเป็นตามเกณฑ์ เธอทำให้ผมหมดความกลัว คิดอยู่ตลอดกับความตาย เราค่อยกลับมาคบกันอีก กลับมาคบกันอีก กลับมาซบกันอีก กลับมาซบกัน เรื่องที่ผ่านไปนานจำเหมือนวันเมื่อวาน เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราค่อยกลับมาพบกันอีก วันที่ผมยังดี ตลอดทุกการกระทำ เจ็บแต่ยังจะจำ